triton 4ประตูยกสูงแต่งออฟโรด หากลูกค้าชื่นชอบกับรถสไตล์แต่งหนักๆ จัดหนักจัดเต็มแบบออฟโรดต้องคันนี้เลยค่ะ 4 ประตูยกสูง แต่งออฟโรดรอบคันไปเลย ด้านหน้าติดโลโก้ triton Sport กระจังหน้าสีดำ ครอบตัว C แถมยังเป็นชุดแต่งกันชนหน้าแบบหูหิ้วสีแดงเท่มากๆ ด้านข้างล้อแม็กยาง Monster แบบออฟโรดลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะคะ ครอบซุ้มล้อแบบหมุด มันเท่มากๆ คันนี้ ติดสติกเกอร์แบบ Triton Sport แบบออฟโรดซึ่งเรามีให้เลือกหลากหลายลายนะคะ คันนี้เป็น4ประตูยกสูงในรุ่น Athlete แล้วก็ลูกค้าเปลี่ยนในส่วนของสติกเกอร์ แล้วก็ติดฟิล์มเข้มๆ 80% ไปเลย คิ้วกันศาสตร์รอบคัน เสริมราวหลังคาตัวนี้แข็งแรงทนทานนะคะ ซึ่งติดในโปร 59,900 บาทเท่านั้น และยังเป็นตัวหลังคาดำด้วยนะ ตัว Athlete ค่ะคันนี้ หากลูกค้าเป็นตัว standard เราสามารถ wrap เป็นหลังคาดำได้อีกด้วย และแต่งอะไรอีกบ้าง เปลี่ยนในส่วนของ roll bar เหล็กให้ดูแบบสปอร์ต ให้ดูแบบออฟโรดจัดหนักจัดเต็ม ตัวนี้เป็นเครื่อง 4 wheel นะคะ4x4 ในรุ่น 4 ประตูยกสูงนะคะ เท่มากๆ ตัวนี้เราติดตั้งให้พร้อมส่งมอบเลยนะคะ ที่โปรย้ำอีกที 59,900 บาท ลูกค้าชอบแบบนี้ลูกค้าแคปเลยนะ แคปแล้วส่งมาที่เบอร์ 087-556-9649 นะคะ ว่าน้องเอ็มพี่อยากได้แบบคันนี้นะคะ แคปแล้วส่งมาหาเอ็มได้เลยนะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้พร้อมเสร็จสรรพด้านท้ายยังไม่หมดเท่านี้นะคะ กันชนท้าย โอ้โห มันเท่มากๆ ตัวนี้แบบพร้อมลุยสุดๆ หรือจะขับในเมืองแบบเท่ๆ เน้นโชว์ก็ได้นะ หรือจะเป็นเน้นลุยก็ได้นะคะ ได้แบบหลากหลายอารมณ์มากๆเลยนะคะ กันชนท้ายตัวนี้ก็แบบโอ้โห มันเท่มากๆ เท่รอบคันเลยค่ะ ถ้าชอบแบบคันนี้นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ทุกจังหวัด ทะเบียนกรุงเทพ โปรดีๆ แบบนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถได้นะคะ สามารถใช้เงื่อนไขนี้ได้เช่นกัน โทรมาที่เบอร์ 0875569649 นะคะ เอกสารแล้วก็ไม่ยุ่งยาก ลูกค้าเตรียมเอกสารแล้วก็เดี๋ยวไฟแนนซ์นะคะ จะไปถึงหน้าบ้านเลย ฝากลูกค้ากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เอ็มด้วยนะคะ แล้วเจอกับเอ็มใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ